No, I'm not alone. I know I'm not alone.
โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่น Line Ranger แล้วก็ผู้ติดตามช่องผมด้วยนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันเสาร์นะครับซึ่งเกม Line Ranger ก็ได้รีซีซั่น PVP ใหม่นะครับซึ่งผมก็ได้อยู่ในตำนานลีกตำนานที่หนึ่งนะครับหรือว่าลีกตำนานขีดหนึ่งนั่นเองคะแนน สามพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะครับซึ่งก็ได้รางวัลมากมายทีเดียวนะครับในตำนานลีกหนึ่งนี้นะครับเดี๋ยวไปรับรางวัลกันเลยนะครับหรือว่ารับ ruby นะครับได้เพชร PVP มา สามพัน นะครับแล้วก็ ruby อีก สองร้อยแปดสิบ ท่านผู้ชมอยู่ลีกไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแชร์กันนะครับว่าอยู่ลีกไหนกันนะฮะก็กดรับรางวัลไปเลย นะครับก็รีบๆขึ้นมานะครับใครอยากได้เพชรเยอะก็ขึ้นมานะครับ ส่วนคะแนนของ top โลกนะครับก็ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กว่านะมาเดี๋ยวเราไปเริ่มตีกันเลยนะครับสามครั้ง โดยผมจะใช้การอัดป้อมนะครับคนนี้คะแนน สามพันห้าร้อย ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ การอัดป้อมเนี่ยไม่ต้องไปดูตัวเลยนะดูแค่คะแนนก็พอนะครับแล้วก็เกียร์ท่านไหวหรือเปล่าแค่นั้นนะฮะมาผมจะอัดป้อมนะครับ ก็ปล่อยไปนะครับตัวชนหรือว่าตัวแทงนะครับซึ่งผมใช้บราวโพไซดอนนะมาพัดไปนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวอัดป้อมนะฮะปล่อยไปโอ้โหต้องเร็วนะฮะถ้าช้านี่คือโดนสวนกลับแน่นอนนะครับบางครั้งก็โดนพายุพัดกลับนะ ปั๊บโอ้โห แป๊บเดียวนะฮะป้อมแตกเลยนะโอ้โหสุดยอดนี่คือนี่คือ buff สองตัวนะถ้าตัว buff สองตัวก็จะเร็วประมาณนี้นะฮะ ได้ถ้วยมาสี่สิบหกถือว่าเยอะนะฮะมาดูไม้ที่สองโอ้โห สามพันหกร้อย กว่าเลยนะ เยอะนะฮะรีบจัดเลยนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะสำหรับท่านผู้ชมนะฮะผมชอบอัดป้อมนะเพราะว่าเร็วดีนะฮะมา ปล่อยตัวแทงออกไปหรือว่าตัวชนนะครับควรที่จะเลือกตัวที่วิ่งเร็วนะครับในตัวนี้มาแล้วก็พัดพายุไปนะครับโอ้โหครั้งนี้โดนแช่น้ำแข็งอีก โอ้โหดูฮะปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โหครั้งนี้บัฟตัวเดียวนะโอ้โหโอ้แต่ก็ยังป้อมแตกนะฮะก็คือโอ้โห แบบยังไงอะแบบโอ้โหแบบนี่ขนาดตัวเดียวนะฮะคือผมเอาตัวอัดป้อมไปหลายตัวนั่นแหละประมาณนั้นนะฮะมาต่อโอ้โหคนนี้คะแนนน้อยไม่เอานะฮะ ปุ๊บโอ้โหสามพันแปด จัดเลยนะฮะ เมื่อกี้ทำไม top มัน สามพันเจ็ดร้อย หรือว่ามันเพิ่งรี เออช่างมันนะครับผมผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับมามาต่อกันที่ไม้ที่สามเลยนะครับผม ก็ปล่อยไปนะครับ อ่ารอสักครู่นะรอมันรีพายุแล้วผมก็จะกดพายุโอ้ข้างนู้นยังไม่ออกสักตัวเลยนะเนี่ยนะฮะก็จะโดนพัดกลับนะครับแล้วก็เรารีบกดน้ำแข็งแล้วก็รีบปล่อยตัวแทงที่วิ่งเร็วๆนะครับแล้วก็ตัวทำให้ช่วยวิ่งเร็วนะครับโอ้ครั้งนี้ก็ buff ตัวเดียวอีกเหมือนเคยนะครับ อ้าว buff สองตัวแล้วนะครับ โอ้แตกนะฮะ ครั้งที่สามนี่ขอแตกหน่อยนะฮะคือไม่ได้แตกมานานแล้วนะครับก็ได้ถ้วยมาห้าสิบห้าเลยนะเชดเนี่ยนะฮะได้อยู่ตำนานที่หนึ่งนะครับ โอ้โหคะแนน สามพันห้าร้อยแปดสิบสอง นะครับอันดับที่สี่สิบสี่ของลีกนะฮะมันมีหลายลีกนั่นแหละเออประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวคงเข้าใจกันนั่นแหละมาเดี๋ยวให้ดูเกียร์นะครับเข้าไปในทีมที่สามนะครับแล้วก็ ดูตัวแรกนะครับก็คือตัวชนของผมนั่นเองผมใช้บราวน์โพไซดอนนะครับรายละเอียดก็เลือดประมาณสามล้านเอ้ยแปดล้านเก้านะครับแล้วก็เจ้าแม่เจสสิก้านะครับโจมตีก็สามล้าน นะครับตัวนี้ดีนะครับแล้วก็ ตัว buff นะครับคอนี่เรือยูนิคอร์นแล้วก็โจมตี สามหมื่นหกพัน นะตัวนี้ สามหมื่นหกพัน นะแล้วก็ตรวจป้อมนะครับโคนี่เทพีวินัสนะครับสำคัญนะอีวานะครับแล้วก็อัดป้อมแค่ ห้าหมื่น กว่านะครับแล้วก็ตัว buff อีกตัวหนึ่งมูนาโรพุก้าแล้วก็ตีสองล้านหกเออ สองแสนหกหรือสองล้านหกนี่แหละช่างมันนะฮะแล้วก็ โคนี่เรือยูนิคอร์นนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือโคนี่เทพีวินัสแล้วก็ตามด้วยชูนกยักษ์นะครับรายละเอียดก็ประมาณนั้นนะฮะที่เปิดให้ดู นะครับก็ อาจ อาจจะได้เพชรน้อยหรือเพชรมากก็ไม่เป็นไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับกับการรีลีกซีซั่น นะครับของ PVP นะครับทางเกม Line Ranger ที่มันได้รีลีกทุกวันเสาร์เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปรีลีก PVP อาทิตย์หน้านะฮะขอจากกันไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ